สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ ก็เป็นเสื้อ free size ค่ะ คุณแม่ FC เฮ็ดมาให้พอได้เป็นค่าอาหารให้น้อง เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ก็มีค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ทางเบอร์พ่ออูด 0810058792 เพจก็มีค่ะ เป็นเพจขายของผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญก็ทักเข้าไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังอุ้มบุญค่ะ เฮ้ย เป็นหยังน้อ พุ่น พุ่น เบิ่งค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า ช่วงเช้าก็เอาออกมาผูกข้างนอกจั่งซี้ล่ะค่ะ ม่วนแฮงได้เล่น นี่ค่ะ พี่ป้ายก็ได้ทำความสะอาด อุ้มบุญอยากเฮ็ดซอยบ่ พุ่นเบิ่งค่ะ เก็บขยะให้น้อง เบิ่ง เบิ่งค่ะ สดชื่นยามมื้อเช้า ม่วน เอ้ย เฮ็ดหยังล่ะ จะขึ้นต้นไม้ เอา เอา โอ้ย เอา ขึ้น เอาขึ้น ขึ้น เอา จะขึ้นต้นไม้แล้ว <laughs> เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่ง เอา ถึงแล้วนั่น โอ้ย โอ้ย จับบ่ได้ค่ะ จับใบไม้ <laughs> หั่น เอาขึ้นอีก ขึ้นเบิ่งต้นไม้นั่น ช่วงเช้าก็ประมาณนี่แหละค่ะก็สิเล่น ธรรมชาติของเขาม่วน มีความสุข เฮ้ยเฮ้ย เอา ขึ้นแล้วค่ะสิขึ้นต้นไม้แล้ว เอา <laughs> ซอยพี่ป่ายทำงานแล้วพุ่นพี่ป่าย เก็บขยะอยู่พุ่น ไปยังบ่กินให้หมดพี่ป่ายจังสิบ่ได้เฮ็ดงานหลาย ต้องเก็บออกค่ะทำความสะอาด ช่วงเช้าก็ประมาณ 5-6 โมงนี่ล่ะค่ะช่วงนี้บรรยากาศพอดีๆเย็นสบาย อัน เอ้ย ฮะคนงาม เฮ็ดอิหยัง เล่น หาหมู่เล่นติ อันเฮ็ดอิหยัง หื ดินรถหนึ่งพ่ออูดเอาลงมาไว้ให้เขาเล่น เจ็บหมดละค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดหยังล่ะนะ เฮ้ย อันมือหน่อยเพิ่น เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เบิ่งมือ เบิ่งมือหน่อยเพิ่นค่ะ เอ้า เฮ็ดหยังล่ะนั่น เฮ็ดหยังแกล้งจัน ฮะ ตะหมองคัน เอาคัน เอาถู เบิ่งค่ะ เบิ่งฟัน เห็นบ่ พุ่น หากิน หากิน หากินไม้ เอ้า เอ้า แหน่ จะสิแล้วเล่นโซนี่แล้ว มื้อนั้นหลุดเลยค่ะ เล่นไปเล่นมาก็ตัวอยู่หลวม เอา หายอดไม้ค่ะ ยอดไม้ปงไม้ เอา โอ้ย เอามือหน่อยเพิ่นค่ะ <laughs> เฮ็ดอิหยังฮะ เบิ่งสาวแก้มป่อง เอ้ย หัน เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว เมื่อคืน กะบ่ตกดอกค่ะ ตกช่วงหัวค่ำฝน ตกอย่างแฮงเลย แต่ตอนกลางคืนมากะหยุดค่ะ กะโชคดีแน่อยู่ค่ะ พอได้ให้หญ้าเขียว หลายมื้อแล้วบ่ตกค่ะ เพิ่งตก บางคนเพิ่นปลูกหญ้าไว้ก็ สิได้เกิดค่ะ ถ้าบ่มีฝนก็ เกิดยากค่ะ บ่ค่อยออก ถ้าฝนตกใส่แน่ก็ ขึ้นดีค่ะ ก็ขอบคุณโครงการคชอาณาจักรค่ะ ที่ให้ น้องๆได้มีบ้านอยู่ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ก็ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับซุผู้ซุคนล่ะค่ะ ที่เป็นกำลังใจ ให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ เอาเป็นหยังแล้ว สวัสดีค่ะ